นะครับสายไม้ไผ่ใบลวกที่วางยาวเนี่ยก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่ตัดจากสวนเราเอง เพื่อลดปัญหาของ ก็คือเวลาเราตัดหญ้านะครับเราตัดหญ้าใบมีดของต้นหญ้านั้น จะได้ไม่โดนนะครับไม่โดนเพราะที่สวนนี้จะไม่ได้ใช้ฉีดยาฆ่าหญ้าจะใช้ตัดส่วนใหญ่ และคนที่เลี้ยงวัวก็สามารถเอาไปให้วัวกินได้นะครับ จะไม่ใช่ยาฆ่าหญ้าเลย นี่คือส่วนหนึ่งที่เคยจริงๆแล้วชุดนี้เคยลงสายระบบสปริงเกอร์ไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็คือเกิดปัญหาก็คืองัวเข้ามาเหยียบมั่งอะไรมั่งตัด แล้วก็ทำให้สาย PE นั้นขาดไป ก็เลยต้องมาทำกันใหม่นะครับ นี่คือส่วนหนึ่ง นะครับ แล้วก็ถามว่าไม้ไผ่เนี่ยจะอยู่อย่างนี้เลยมาเท่าไหร่ก็คงประมาณ 3-4 ปีนะครับ 3-4 ปีเราก็ต้องมาเปลี่ยนไม้กันครั้งหนึ่ง ไม้คงจะผุไปบ้างนะครับ อันนี้คือเก็บข้อมูลจากสวนของผมเอามาฝากพี่น้องเกษตรกรนะครับ ที่ คิดจะทำการวางสาย PE แบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้เป็นแนวทางของแต่ละสวนแต่ละสวนจะแตกต่างกันออกไปครับนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางของสวนผมเองที่ทำไว้รองรับ กับ ปัญหาที่จะเกิดขึ้นคือภัยแล้งข้างหน้า หรืออากาศแล้งมากๆ กับสวนมะนาวของผมธนโชติประวัติครับ อยู่ที่บ้านหนองหอยตำบลท่าทองอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครอันนี้ปลูกเพิ่มเติมนะครับจำนวนทั้งหมดก็2ฝั่งซ้ายมืออีกฝั่งหนึ่งจำนวนทั้งหมด300วงบ่อจากเดิมด้วยอะไรด้วยก็รวมแล้วตอนนี้ที่สวนมีทั้งหมด400วงบ่อนะครับ แต่ชุดนี้ทั้งหมดนี้จะเป็นชุดที่ว่า ลงวงบ่อแต่ไม่ได้ปิดตูดนะครับไม่ได้ปิดตูดเป็นกิ่งเสียบยอดทั้งหมดนะครับ ที่เราควบคุม ระบบหญ้านะครับไม่ให้หญ้าขึ้นรกแล้วก็ควบคุมเรื่อง ปุ๋ยได้อะไรได้นะครับ ระบบน้ำได้นี่คือส่วนหนึ่งที่เอามาฝากให้พี่น้องเกษตรกรได้ลองพิจารณาดูกันนะครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งเป็นวันที่ 3 ในการผสมดินนะครับ หลังจากที่วาง ไม้ไผ่แล้ววางท่อ PE บนฝาดินเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ให้จ้างคนในหมู่บ้านมาคุ้ยดิน นะครับ เพราะว่าดินมันแข็งแล้วก็ใส่แกลบดำเยอะเกินไป ดินที่ผสมไปแล้วเนี่ยแกลบดำเนี่ยถ้ามันเกิดปัญหาการเจริญเติบโตของพืชมันก็จะช้า โดยเฉพาะแกลบที่เป็นแกลบต้มเกลือมาก่อนปัญหาเกิดแน่นอน 1. ใบของมะนาวจะเหลือง 2 ระบบรากจะไม่เดิน วันนี้ที่สวนอะไรต้องมาแก้ไขนะครับ เพราะว่าตอนที่เราซื้อแกลบดำมาเนี่ยเราก็ไม่รู้มาก่อนว่าเป็นแกลบดำที่เผาเกลือต้มเกลือมาก่อนวันนี้เลยเราต้องมาแก้ไข เรื่องปัญหาของแกลบดำนะครับ
ให้รถลูกให้รถเทใส่ถังไปรถ
วันนี้ก็เลยเอาขี้อ้อยนะครับกากอ้อยขี้อ้อยเนี่ยเอามาผสมดินที่คุยขึ้นมาในขณะนี้คุยเพื่อจะมาแก้ไขของความเค็ม ก็คือใช้ความหวานของกากขี้อ้อยหรือกากอ้อยเอามาผสมดินนะครับ เพื่อเร่งการเจริญเติบโตอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวตามกันไปดูครับว่าเราคุยกันแบบไหนแล้วผสมกันยังไงตามไปดูครับ ครับเราไปดูกันใกล้ๆว่าเขาทำวิธีไงกันนะครับ ก็คือคุยดินขึ้นมาแบบนี้ คุยขึ้นมานะครับ ขึ้นมาบริเวณขอบบ่อ อันนี้ชุดนี้ปลูกใหม่ปลูกมา3 เดือนแล้วครับยังไม่ค่อยโตนะครับก็ไอ้ที่โตก็โตนะครับก็เรื่องปัญหาก็คือแกบเนี่ยมันเค็มนะครับเมื่อมันเค็มเราก็ต้องมาแก้ไขตรงนี้ก็คือคุยไว้ นะครับ คุยไว้ก่อน คุยอย่างนั้นนะครับแล้วก็ถอนหญ้าออกด้วย นะครับนี่ก็คือคุยไว้ซีกหนึ่งเดี๋ยวเราเอากากขี้อ้อยมาใส่
ถูกต้องบ่
ถูกต้องแล้วครับ <laughs> นะครับอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่เราเอามาข้อมูลจริงๆแล้วข้อมูลที่สวนผมนะครับเรียกเลยว่าไม่ได้หวงอะไรนะครับถ้าพี่น้องเกษตรกรท่านใดที่กำลังปลูกมะนาวเนี่ยลองเอาไปทำดูนะครับรับรองว่าท่านจะ ปัญหาที่เกิดขึ้นจะน้อยมากนะครับจะน้อยมากแต่บางครั้งถ้าเราดูแล้วผ่านไปผ่านไปนะมันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาที่การลงทุนทำมะนาวในวงบ่อนะไร่หนึ่งก็ 4,000 ถึง 50,000 บาทการลงทุนเนี่ยถ้าเราลงทุนไปแล้วถ้าเราไม่ดูแลไม่เอาใจใส่ปัญหามันก็เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับทีนี้เราปลูกไปแล้วเนี่ยไร่หนึ่ง 4-5 หมื่นเนี่ยเราจะให้มันโตแบบธรรมชาติอ่ะมันก็ไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นการบำรุงการดูแลการเอาใจใส่ เป็นส่วนหนึ่งที่ทางสวนเราเนี่ยต้องคอยดูนะครับเพราะว่าผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้าก็คือการเจริญเติบโตของต้นกล้ามะนาวนั่นเอง นะครับอันนี้ให้ดูกันชัดๆเลยเราให้พี่น้องชาวบ้านนะครับมาช่วยกันแล้วก็ คุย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 การคุยก็คุยไม่ต้องแรงเกินนะครับทั้งหมดนี้เป็นกิ่งเสียบยอดนะครับถ้าเป็นกิ่งตอนทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับต้องบอกก่อนถ้ากิ่งตอนเราทำอย่างนี้ระบบรากมันสะเทือนเมื่อระบบรากสะเทือนทำให้ต้นมะนาวนั้นตายได้เพราะฉะนั้นการจะคุยแบบนี้ได้ถ้าเป็นกิ่งเสียบยอดที่มีรากแก้วมันจะดีฝ่าแต่ถ้าเป็นกิ่งตอนถ้าเกิดปัญหาจริงๆเนี่ยการคุยต้องคุยห่างๆนะครับแล้วก็ค่อยๆคุยนะครับอย่าคุยแรงไม่ได้เพราะระบบ กิ่งตอนไม่มีรากแก้วเมื่อไม่มีรากแก้วรากสะเทือนมากจะเกิดปัญหาของต้นมะนาวทำให้ต้นมะนาวนั้นสามารถตายได้นะครับนี่คือส่วนหนึ่งเอามาข้อมูลกันแต่ถ้าเราจะแก้ไขจริงๆเราก็ต้องค่อยๆคุยจากข้างล่างขึ้นมาหาข้างบนนะครับก็คือเรียกว่าเหมือนเจาะถ้ำนะครับเจาะถ้ำก็คือฟานข้างล่างก่อน นะครับเพื่อให้ระบบรากสะเทือนน้อยที่สุดแต่ถ้ากิ่งเสียบยอดปัญหาพวกนี้จะไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะเพราะว่าระบบรากแก้วมันจะช่วยดึง การแข็งแรงได้ฝ่านะครับ
สังเคราะห์อันนี้ซื้อ
<laughs> คนต่อก็กลัวดึงออก
เอามาดิอันนั้นเด้
อันใด
อัน ขี้อ้อยเด้
เดี๋ยวเอามาเพิ่ม
โอ้ยไปยังไง
เอาคือว่ามันฮ้อน
โอ้แม่กวดออกแล้วมันเย็นแล้ว ซะออกเดี๋ยวมันก็เย็นแล้ว
มันโดนอากาศก็เย็นแล้ว
เออขันอยู่ในกล่องถ้าเขาตักมาแล้วสิจีฮ้อน
ร้อนพอโดนอากาศก็เย็นแล้ว
เออพอไม่ซะแล้วเด้กล่อง
นะครับใส่แบบนี้นะครับตักขึ้นมาใส่เสร็จแล้วเราก็เอามาคุยผสมเข้ากันครับใส่ให้เต็มเลยนะครับเดี๋ยวเราก็มาคุยดินที่เราคุยขึ้นมาจริง นะครับอันนี้คือใส่แล้วนะครับพอใส่แล้วเดี๋ยวเราก็ผสมให้เต็มไปเลยนะครับผสมให้เต็มไปชุดนี้จะเป็นมะนาวชุดที่เราใส่ในวงบ่อแต่ไม่ได้ปิดตูดนะครับไม่ได้ปิดตูดเพื่อให้เร่งการเจริญเติบโตแล้วก็มะนาวจะอยู่คู่กับเราถึง20กว่าปีเพราะระบบมันมีรากแก้วนะครับอันนี้ให้ดูกันชัดๆเลย นะให้ดูกันชัดๆนี่คือสิ่งที่กำลังแก้ไขอยู่ในขณะนี้เพราะนั้นพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่ชม วิดีโอคลิปชุดนี้แล้วนะครับถ้ามะนาวของท่านมีปัญหากับการเจริญเติบโตไม่เต็มที่ นะครับปลูกไปแล้ว2เดือน3เดือนระบบการแตกกิ่งแตกยอดไม่ไปไหนเลยอันดับแรกต้องคำนึงถึงก่อนว่า สิ่งที่เราผสมไปนะมีอะไรบ้างดินมันแข็งเกินไหมนะครับหรือว่าแกบที่เราใส่นะมันเป็นแกบแบบไหนให้สังเกตนะครับใบมันจะเหลืองเห็นไหมฮะ ใบมันจะเหลืองนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นในสวนของเรานะครับชุดนี้ปลูกกัน3เดือนฝ่านะครับยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่ ที่เรามาไล่ดูปรากฏว่ามีปัญหาเรื่องแกบนะครับก็คือแกบมันเค็มนั่นเอง แกบนั้นมีหลายสาเหตุเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วแกบที่เราซื้อมาจากที่ต่างๆเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันเป็นแกบต้มเกลือมาก่อนหรือเปล่าถ้าเป็นแกบต้มเกลือมาก่อนปัญหามันเกิดแน่นอนก็คือความเค็มนั่นเองนะครับวันนี้คนงานคนนี้มา4วันแล้วครับกี่วันแล้วเสียมาเนี่ย
3 วัน
3วันแต่ยาวไปไหนวันนี้
อยากไปทำงานทุกเรื่อง
ตอนนาไปทำงานปลูกกระเบื้องนะครับมา3วันวันนี้แล้วนะครับ ต้องขอบคุณหลายๆคนหลายๆท่านที่มีโอกาสมาช่วยกันในส่วนวันนี้นะครับนี่ก็คือข้อมูลที่เราเก็บอันนี้ประมาณ2วันนะครับเสร็จหรือเปล่าไม่รู้เลยที่2กับ3วันนะครับเพราะว่าชุดนี้ทั้งหมดเลยที่เห็นอยู่เนี่ยทั้งใหม่ทั้งเก่านะครับ ก็300กว่าวงบ่อนะครับยังไม่รวมข้างบน ที่ชุดเดิมที่ว่ากำลังออกดอกออกลูกอีกชุดหนึ่งยังไม่รวมนะครับ เราจะเก็บข้อมูลตรงนี้ไปเรื่อยๆกับสวนมะนาวแห่งนี้กับการแก้ไขกับปัญหาที่เกิดขึ้นเพื่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงการเจริญเติบโตได้ดีขึ้นนะครับ ผสมให้เข้ากัน นะครับกับดินเก่ากับดินใหม่ เอาคลุกให้เข้ากัน มันจะช่วยลดความเค็มของต้นกล้ามะนาวได้ครับเพราะว่า แกบที่เราใส่ลงไปนะมันเป็นแกบต้มเกลือมาก่อนนะครับ เพราะนั้นบางครั้งที่เราซื้อแกบมาเนี่ยเราไม่ค่อยจะรู้ว่าเป็นแกบอะไรมาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นข้อการซื้อแกบก็สำคัญมาก
ให้จากต้นนี่ใกล้นะ
นี่ครับท่านผู้ชมครับเราก็ผสมแล้วก็มากองรวมกันคุยรวมกันไอตัวกากขี้อ้อยเนี่ยมันจะเพิ่มความหวานเข้าไปเมื่อเพิ่มความหวานปัญหาของดินที่เกลือเค็มนั้นจะเบาบางลงไปนะครับนี่คือที่เราผสมให้ดู
หลายหลายเอ็นเม็ดแดงไซนี่
เยอะเยอะก็เอาไอเบอร์มาฉีดละ คันไม่ดูเลยหมด
คันนะดิเอามือไปคุยงั้นไหวเหรอ
ไหว
เออไม่เอาถุงมือวะ
ไม่มี
แก่แล้วมันจะจนขนาดนี้วะเนี่ย
เขาแก่จน <laughs> เขาแก่สวนมะนาวจนซะแล้ว
จนก็ถุงมือก็ไม่มีใส่ อีกแล้วซื้อนี่ว่าเตรียม ซื้อก็จะได้ซื้อข้างเดียวอีกถุงมือก็ได้
ไปซื้อสองข้างเขาไม่ขายให้อ่ะไอ้ขอซื้อข้างเดียวไม่ขายอ่ะเขาบอกว่าแถมให้รื้ออีกข้างก็แล้วกัน หรือซื้อข้างขวาข้างซ้ายว่าแถมให้
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเลยบ่
ฮะ ก็ไปซื้อถุงมือจริงๆอ่ะบอกซื้อข้างเดียวอีกร้านบอกเขาขายเป็นคู่ไม่ขายให้หรอก
นี่กระดองขึ้นมา
พอไปซื้ออีกร้านหนึ่งบอกว่าหรือซื้อข้างขวาว่าแถมข้างซ้ายให้ก็เลยซื้อมา
เพราะได้แถมใช่ไหม
เพราะได้แถมอ่ะ
ไม่ต้องคุยแล้วมือน่ะ ไอ้นั่นพอแล้วเดี๋ยวพวกไอ้ยามาเห็นมันมดเยอะอย่างนั้นรีบไปคุยได้ไง บ้าไงเนี่ยฮะ
ว่าเจ้าของสวนบ้าครับผม
มดแดงแดงเครื่องย่ามือไปคุยบุ่มบุ่มอยู่ ห่วย
กินแต่พ่อเลยกินยาน่ะ
มาบ้ากระเซียน
ไปกินหยอดท้องงั้น
เนี่ย
ถ้าเป็นกิ่งตอนมันก็ไปแล้ว
ก็เกี่ยวของเขาไง ก็ไปดิ
ครับหลังจากที่เอาขี้อ้อยใส่แล้วก็ผสมดินที่ในวงบ่อเก่านะครับเอาขี้อ้อยที่เราผสมไปใหม่เนี่ยให้เข้ากัน สาเหตุที่เราต้องใส่ตรงนี้ก็เพื่อว่าจะให้ความหวานของขี้อ้อยเนี่ยไปเป็นปุ๋ยส่วนหนึ่งกระตุ้นเหมือนเราให้น้ำเกลือพูดกันตามภาษาชาวบ้านเพราะว่าความหวานของน้ำตาลเนี่ยมันจะไปช่วยกระตุ้นความสดชื่นของต้นได้แล้วก็ระบบรากแล้วก็ไป แก้ไขเรื่องของปัญหาแกบที่มันเค็ม นะครับเพราะฉะนั้น เกษตรกรหรือท่านใดเป็นเจ้าของสวนมะนาวก็สามารถที่จะเอาสูตรนี้เอาไปใช้ได้ปรับปรุงได้ หรือถ้าไม่เข้าใจนะครับก็โทรถามตามเบอร์โทรด้านล่างนะครับเราก็ยินดีให้คำแนะนำให้ข้อมูลแล้วเราก็จะเก็บข้อมูลตรงนี้ไปเรื่อยๆว่าหลังจากที่เราแก้ไขแบบนี้ไปแล้ว20 วัน 1 เดือน 2 เดือนมีการเปลี่ยนแปลงยังไงกันบ้างนะครับเก็บข้อมูลมาฝากพี่น้องเกษตรกรเพื่อจะได้ติดตามดูว่ามันแก้ไขได้ไหมกับสิ่งที่เราแก้ไขอยู่ในขณะนี้ทั้งหมดเลยนะครับเราทำใหม่หมดเลยนะครับทางนู้นก็กำลัง ผสมนะครับคุยดินกันอยู่เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆว่าอันนี้ชุดนี้เป็นชุดที่ปลูกมาได้5 เดือนฝ่า นะครับ5 เดือนฝ่าชุดนี้นะครับเป็นกิ่งเสียบยอดทั้งหมดเหมือนกัน ข้างล่างก็ไม่ได้ปิดตูดนะครับเป็นกิ่งเสียบยอดทั้งหมดเหมือนกัน
เป็นความเหมือนว่า
ไอ้ที่โตก็โตไอ้ที่ไม่โตก็ไม่โตนะครับตอนนี้กำลังแก้ไขกันอยู่
นี่สว่างเนาะ ว่าหาตรงซ้ายสีนะเพราะเขาตรงงาม
หมดเยอะไหมหมดเยอะไหม
เยอะพอละ
หมดเยอะเนาะอย่าเอาตัวเบอร์มามาฉีด
ตัวนั่นก็เยอะนะ
นะครับได้ เดี๋ยวผม
หมดเยอะแยะเลย
เอาเดี๋ยว เอาเดอร์มาไปมาให้เดี๋ยวเดอร์มาไปฉีด ไอชุดนี้8 เดือนกว่านะครับก็เป็นกิ่งเสียบยอดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นกิ่งเสียบยอดบางคนบอกก็โตช้าจริงๆแล้วไม่ช้าหรอกครับถ้าเราบำรุงดีดูแลดีนะครับชุดนี้ก็ 8 เดือนครับ
เป็นหมากแล้วเนาะ
อันนี้ก็8 เดือนชุดนี้จำนวน50ต้น แถวนี้50ต้นเป็นกิ่งเสียบยอดทั้งหมดไม่ได้ปิดตูดข้างล่าง นะครับ ไม่ได้ปิดตูดข้างล่างตอนนี้ก็มาทำระบบน้ำใหม่แล้วก็มาปรับปรุงดินใหม่แข็งไหมดินแข็งไหม
แข็งบอลยายสอน ไม่แข็ง
เกสรไม่แข็งเนาะ
มันเปียกเลยไม่แข็งเลย
อ๋อเพราะว่ารดน้ำเมื่อเช้านี้พอดีลองสายใหม่ด้วยอะไรด้วย ครับ
เนี่ยแหหมูหลายเนาะ
มันมากระดินไง มากระดิน รากเยอะไหม
เนี่ย
รากเยอะเนาะ
รากเนี่ยยาวพร้อมเนี่ย
ครับรากยาวเพราะว่ามัน ไอ้กิ่งเสียบยอดมันมีรากแก้วด้วยแล้วก็มีรากฝอยด้วยถ้าเป็นกิ่งตอนมันจะมีรากแก้วอย่างถ้าเป็นกิ่งตอนเนี่ยมันจะมีรากฝอยอย่างเดียวไม่มีรากแก้ว ทำไปเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบ
ไม่รีบไม่รีบ
ไม่ต้องรีบเอาให้มันคุยให้มันได้แต่ละวงบ่อยคุยได้ให้ลึกๆหน่อยไม่ต้องรีบวันนี้ไม่เสร็จก็พรุ่งนี้ต่อ พรุ่งนี้ไม่เสร็จก็ลืนนี้ต่อ จะได้มีงานทำกันไง ไม่ต้องรีบ
เกรงใจ
ไม่ต้องเกรงใจครับ เพราะว่า งานพวกนี้มันทำรีบไม่ได้
ทำซ่า
ใช่ทำได้ช้าทำให้ช้าทำให้มันละเอียด นะครับไม่ต้องรีบ
ละเอียดไหมเนี่ย
ฮะ
ละเอียดไหม
ละเอียดจะใช้ได้สวยทำได้สวยครับ กินถึงไหนแล้ว
ฮะ
ถึงไหนแล้ว
นี่ยังไม่ใส่ใส่นู่นสุดมาแล้วหมดแล้ว นี่เริ่มไปเลยนี่ ย่าไอ้เนี่ยทำไมมันจะตายนะ
ใช่ที่เป็นหนามๆนะ
อ๋อมันขวดแตกนะนี่ดิ
ต้นมันแตกแล้ว
ต้องเอากาวตาช้างมาติดนะอยู่ได้ไง
มีไหม
ไม่มีแล้ว เอากาวตาช้างมา
มดแดงเยอะ ท่านผู้ชมครับชุดข้างหลังนี้ก็เป็นชุดมะนาวได้8 เดือนกว่าก็เป็นกิ่งเสียบยอดเหมือนกันนะครับมีรากแก้วพร้อมที่ หมายถึงว่าวงบ่อเนี่ยไม่ได้ปิดตูดเหมือนกันนะครับ8 เดือนกว่าบางต้นก็ออกดอกออกลูกพอสมควรบางต้นก็ยังไม่ได้ออกเพราะว่าชุดนี้ยังไม่ทำนอกฤดูกาลนะครับถามว่ามะนาวที่ไม่ใส่วงบ่อเนี่ยทำนอกออกนอกฤดูกาลได้ไหม นะครับทำได้นะครับเราใส่วงบ่อไม่ปิดตูดก็เหมือนลงดินนะครับแต่ที่เราใส่ในวงบ่อแล้วก็ไม่ปิดตูดเนี่ยเพื่อ มะนาวของเราจะมีอายุถึง20 ปีเพราะมีรากแก้วนี่คือข้อที่1ข้อที่2ลำต้นจะใหญ่ลำต้นจะสมบูรณ์เมื่อรากแก้วลงดินข้างล่างได้การใส่วงบ่อนะครับและไม่ปิดตูดก็คือการผสมดินใหม่ ใส่ปุ๋ยใหม่ก็นั่นเองก็คือจะมีหน้าดินมีขี้วัวมีแกลบดำมีกาบมะพร้าวผสมเข้าไปในวงบ่อที่เราเห็นอยู่นะครับผสมเข้าไปเพื่อว่าเราจะเร่งการเจริญเติบโตของต้นมะนาวได้แต่ถ้าเราปลูกดินจริงๆเลยเนี่ยการเจริญเติบโตของมะนาวจะช้าสาเหตุที่ช้าเพราะดินเนี่ยมันเป็นดินดานมาก่อนนะครับแล้วดินข้างหลังผมเนี่ยทั้งหมดจะเป็นดินที่เคยปลูก มันสำปะหลังมาก่อนนะครับก็คือแก่เคมีนั่นเองเพราะฉะนั้นแร่ธาตุในดินจะน้อยมากแต่เราก็ปาดหน้าดินทั้งหมดเนี่ยเอามากองรวมกัน กองรวมกันกองรวมกันแล้วก็มาผสมกับขี้วัวกับกากมะพร้าวแกลบดำเอามาใส่ในวงบ่อเพื่อทำเป็นปุ๋ยตัวใหม่นะครับเราจะเห็นว่าการเจริญเติบโตของมะนาว8 เดือนเนี่ย สภาพเนี้ยเกือบ2 เมตรก็โอเคนะครับชุดนี้เป็นชุดที่เราปลูกเมื่อเดือนมีนาเมษาที่ผ่านมาเหมือนกันก็ได้8 เดือนนะครับการเจริญเติบโตก็สมบูรณ์การเร่งให้ออกดอกออกลูกเราก็สามารถทำได้การทำให้มะนาวออกดอกออกลูกโดยที่ไม่ต้องบังคับนะสามารถทำได้คือให้ดูแลให้สมบูรณ์ให้ต้นสมบูรณ์เอาความสมบูรณ์ของต้นมาเป็นตัว กระตุ้นการออกดอกการออกลูกของมะนาวก็คือให้ฮอร์โมนนั่นเองเพราะฉะนั้นส่วนนี้มีทั้ง2อย่างก็คืออย่างที่1ใส่วงบ่อปิดตูด อย่างที่2ใส่วงบ่อไม่ปิดตูดทำทั้ง2อย่างให้มะนาวออกนอกฤดูกาลได้แต่การเจริญเติบโตการออกดอกการออกลูกจะแตกต่างกัน มะนาวที่มีรากแก้วใส่วงบ่อไม่ปิดตูดอายุจะยืนฝ่าปีที่2ปีที่3ลูกจะดกฝ่าสาเหตุที่ดกฝ่าก็คือกิ่งเขาจะใหญ่ฝ่ากิ่งเขาจะโตฝ่าความใหญ่ความสูงความกิ่งเยอะๆจะเป็นตัวทำให้ออกดอกออกลูกได้เยอะนี่คือข้อมูลที่ผมธนโชติประวัติครับจากสวนมะนาวเอามาฝากพี่น้องเกษตรกรนะครับตอนนี้ก็เปลี่ยนเหมือนกัน
ไอ้ท่อ 2 นิ้วมันมาแค่นี้
เปลี่ยน ผสมดินไปเหมือนกันนะครับเพื่อให้มันเอาตัว
อ๋อวงใหญ่มีเม็ดนึง
กากอ้อยเอามาใส่ก็เหมือนเราให้ปุ๋ยเพิ่มเติมแล้วครับนะให้ปุ๋ยเพิ่มเติมเพื่อให้ความชุ่มชื่นกับต้นมะนาวของเราอันนี้เป็นพันธุ์แป้นดกพิเศษอีกสายพันธุ์หนึ่งที่ลูกใหญ่น้ำเยอะแล้วก็เปลือกบางนะครับตอนนี้ก็ให้พ่อพี่น้องนะครับมาช่วยกันรื้อดินเก่า
ไปหา
ไม่ใช่ออกหมดนะครับคุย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 เดี๋ยวเอาขี้อ้อยมาใส่เหมือนตอนแรกที่เห็นอยู่นะครับ ทำอยู่ในขณะนี้